คือที่วัดร่ำเปิงเนี่ยได้ยินได้อ่านมานะคะแต่ยังไม่เคยเข้ามา บังเอิญว่า เรียนพุทธศาสตร์นะคะที่มจรเชียงรายแล้วก็ ทำ thesis เกี่ยวกับวิปัสสนากรรมฐานทางพระอาจารย์ที่ปรึกษาก็ให้ รายชื่อของพระมานะคะ พระวิปัสสนาจารย์5รูป แล้วก็มีท่านหนึ่งในนั้นท่านเจ้าวาดที่วัดร่ำเปิง ก็เลยเข้ามาสัมภาษณ์ท่าน ก็เลยได้รู้จักวัดนี้ค่ะรู้สึกว่าท่านเจ้าคุณต้องเหนื่อยมากๆค่ะ <laughs> เพราะว่าเห็นนักวิปัสสนาแล้วก็มีชาวต่างชาติทั้งคนไทยต่างชาติเยอะมากแล้วท่านก็รับแขกตลอดเวลาแล้วท่านก็สอนตอนนั้นก็รู้สึกว่าโอ้โห คือตื่นเต้นมากเลยว่าท่านเจ้าวาดลงสอนเองด้วยนะคะแล้วก็ คนลูกศิษย์ลูกหาก็เยอะมากด้วยตอนนั้นเป็นความรู้สึกที่ ตื่นเต้นนะคะว่าไม่เคยเจอวัดที่มีการเรียนการสอนวิปัสสนาที่ มากมายขนาดนี้คือคนไม่เยอะมากแต่หมายถึงว่าคอร์สเนี่ยจะมีต่อเนื่องตลอดอย่างเงี้ยค่ะคิดส่วนตัวนะคะว่าท่านก็มีความเมตตาต่อทุกคนนะคะเพียงแต่ว่า ความรู้สึกลึกๆคือท่านทุ่มเทมากๆอันนี้ที่เห็นได้นะคะค่ะคือพอมาสัมภาษณ์ ท่านเจ้าคุณแล้วนะคะก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าสักครั้งหนึ่งเนี่ยเราควรจะมาลองปฏิบัติที่วัดนี้ดูก็เลยอ่านข้อความประวัติต่างๆที่วัดนะคะพอยิ่งอ่านแล้วก็โอ้โหแบบตกใจมากเลยแบบประวัติแบบยาวนานมากแล้วนอกจากยาวนานแล้วความเป็นมาของผู้สร้างเนี่ย ซึ่งตัวนุชเองเลยเนี่ยไม่ทราบเลยว่าความเป็นมาอย่างไงไม่ทราบเลยเพิ่งรู้เลยค่ะพอยิ่งอ่านก็ยิ่งอยากจะมาเพราะว่า เหมือนกับว่าในทางของอาชีพก็คือการทำละครนะคะคือพออ่านแล้วมันเหมือนพล็อตอะไรที่แบบมหัศจรรย์มากแล้วก็รู้สึกดราม่ามากเช่นเรื่อง คำชื่อว่า Wat Ram Poeng (Tapotaram) อย่างเงี้ยค่ะคือนุชเนี่ยศึกษาเกี่ยวกับ พระเจ้าติโลกราชแล้วก็พระบรมไตรโลกนาถซึ่งแบบว่าอาจจะแบบมีการต่อสู้กันมาตลอดใช่ไหมคะแล้วก็พระเจ้าติโลกราชเนี่ยคือ พระองค์เก่งมากเลยก็ขยายอาณาเขตของเรากว้างขวางแต่ในสมัยโบราณอย่างเงี้ยก็จะมีการแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรคะพอจะผลัดราชการหรืออะไรเงี้ยก็จะมีการแบบฆ่าลูกฆ่าพ่อเนรเทศอะไรเงี้ยทีนี้เหมือนกับว่าท่านก็ถูกแบบว่ามีฝ่ายหนึ่งบอกว่าลูกท่านเนี่ยจะขึ้นมาครองราชย์แทนก็เลยเนรเทศไปพอลูกท่านเนรเทศไปไปอยู่ที่เชียงแสนเชียงรายซึ่งนุชอ่ะมีบ้านอยู่ที่เชียงรายแต่ไม่ใช่คนเชียงรายนะคะเราก็รู้สึกอินพออยู่ที่เชียงรายแล้วก็ไปมีบุตรเป็นพระเจ้ายอดพญายอดเชียงรายเพราะว่า คลอดบนภูเขาอะไรเงี้ยเราก็แบบอุ้ยแบบคิดตามแล้ว พญายอดเชียงรายกลับมา ได้กลับมาเป็น เจ้าครองนคร ของล้านนาเนี่ยเป็นกษัตริย์องค์ที่10ต่อจากพระเจ้าติโลกราชใช่ไหมคะแล้วก็มาสังคายนาคนที่แบบว่าเป่าหูอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ เสด็จแม่ก็ตรอมใจที่แบบว่า พอ เจ้าศรีบุญเรืองถูกฆ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันเป็นเรื่องเหมือนแบบเราพล็อตขึ้นมาแต่จริงๆมันเป็นเรื่องจริงมันเป็นประวัติศาสตร์ที่อยู่ในคัมภีร์ต่างๆนะคะที่จารึกไว้ในคัมภีร์ต่างๆเนี่ยเรารู้สึกแบบตื่นเต้นมากเลยอยากมาแล้วคำว่าร่ำเปิงแบบว่าในนั้นก็จะเขียนว่า พญายอดเนี่ยแบบมาลำพึงลำพันที่วัดนี้เห็นการก่อสร้างแล้วแบบลำพึงลำพันถึงพระราชบิดาถึงพระราชมารดาว่าอยากให้มาอยู่ตรงนี้จังเลยอยากให้มาดูจังเลยว่าพระองค์ได้แบบสร้างวัดแล้วอยากให้มาร่วมบุญด้วยกันอย่างเงี้ย ลำพึงลำพันร่ำเปิงก็เลยกลายเป็นว่า <laughs> เป็นส่วนหนึ่ง ของชื่อวัดไม่ทราบถูกหรือเปล่านะคะค่ะแล้วก็ตโปทารามก็เป็นชื่อของพระมเหสีของพญายอดที่พญายอดท่านให้แบบมอบหมายดูแลวัดกับ อีกหลายท่านอีกนะคะก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหมันแบบ มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากหนึ่งคืออยู่ใน เป็น ต่อจากพระเจ้าติโลกราชสองก็คือว่ามีความรัก มีความกตัญญูมีความ เลื่อมใสในพระพุทธศาสนามากแบบสั่งฆ่าคนไปหมดแล้วคนที่แบบฆ่าพ่อตัวเองแล้วก็อุ๊ยตายแล้วจะเป็นบาปเป็นกรรมหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องสร้างวัดอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้มองในแง่คนทำละครนะคะเรารู้สึกชอบมากเลยรู้สึกตายแล้วไม่ได้แล้วเราต้องมาปฏิบัติธรรมที่นี่แล้วแบบรู้สึกแบบ มันมีอะไรที่แบบเป็นแรงบันดาลใจอะค่ะก็เลยได้มาที่นี่ <laughs> ค่ะคือเป็นประวัติศาสตร์ที่จับต้องได้เป็นอะไรที่เราเข้าใจแล้วก็คนรุ่นหลังเนี่ยถ้าเข้ามายืนอยู่นะตรงนี้แล้วเนี่ยมันอะไรที่เป็นประวัติศาสตร์เนี่ยมันจะมีค่ามากๆเลยค่ะเหมือนกับว่าถ้าเราโอเคเราอาจจะไปยืนที่ท้องนาเป็นสำนักปฏิบัติธรรม ที่จริงปฏิบัติธรรมที่ไหนก็ได้มันไม่ได้เกี่ยวกับสถานที่มันอยู่กับจิตเราเฉยๆแต่ว่าไม่ว่าที่ไหนที่โคนไม้ที่โล่งที่ในอะไรที่เงียบก็ได้ทั้งนั้นแต่ว่าณที่มีความหมายแบบนี้ณที่ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานแบบนี้มันหายากอะค่ะท่านนึกก็เลยมาที่นี่อะค่ะ คือตื่นตีสี่เนี่ยจะตกใจมาก <laughs> เพราะว่า ออดเนี่ยจะอยู่ตรงข้างห้องในห้องที่อยู่ใกล้ออดพอดีนะคะก็ตื่นตีสี่แล้วก็มา ปฏิบัติทำวัดเช้า6 โมงหิวมากก็รีบหาอาหารทานนะคะ คุณแม่ชีแล้วก็ พี่ๆอย่างเงี้ยค่ะที่อยู่โรงทานก็จะเอานู่นเอานี่มาให้ทานเนี่ย6 โมงก็ทานแล้วก็ปฏิบัติเดินจงกรมนะคะนั่งสมาธิก็จะเวียนกันไปเวียนกันไปอย่างเงี้ยค่ะพอ 11 โมงก็ ทานอีกใช่ไหมคะหลังจากนั้นก็ไม่ได้ทานก็จะหิวไปตลอด <laughs> หน้ามืดแล้วเดี๋ยวพอ4 โมงเย็นก็จะมีน้ำปานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะวนเวียนไปกับการปฏิบัติแล้วก็จะมีแม่ชี มาดูแลค่ะอย่างดีแล้วก็เหมือนกับว่า คือเราแบบเคี่ยวเข้มมากค่ะรู้สึกว่า ทุกวินาทีมีค่าหมดเลยแล้วพอถึงวันสอบอารมณ์พระอาจารย์ท่านก็อธิบายแล้วก็ถามเราอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า โอ้โหเป็น3 วันที่แน่นเอียดมากเลยค่ะแล้วก็ได้อะไรเยอะมากๆเลยค่ะเพราะว่า ตัวโยมเองเนี่ย ไม่ทราบเกี่ยวกับการเดินจงกรมเผอิญว่าต้องออกไปก่อน5 วันตอนนั้นว่าจะอยู่5 วันนะคะมีธุระ ก็เลยขออนุญาตแบบว่าอยากมีครูบาอาจารย์สอนแม่ชีก็สอนแล้วก็พระอาจารย์พระอาจารย์ประสิทธิ์ใช่ไหมคะค่ะก็สอนแล้วหนูก็หายใจไม่ได้หายใจแบบเบามากแล้วหนูก็งงว่าคือโดยส่วนตัวนะคะท่านคือนุชเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าปฏิบัติเนี่ยก็จะใช้อานาปานสติ แต่นุชจะไม่เคยได้ใช้แบบ พอง <laughs> ที่ท้องอะไรอย่างเงี้ยคือเผอิญว่านุชเนี่ยทำเกี่ยวกับ วิปัสสนากรรมฐานที่เกี่ยวกับ thesis เกี่ยวกับ พองหนอยุบหนอแต่นุชไม่เคยศึกษาทางด้านนี้เลยแล้วพอมาเรียนรู้จริงๆเนี่ยก็ยากก็เลยรู้สึกว่าต้องมีครูบาอาจารย์ พอมาทางนี้ใช่ไหมคะก็ พระ อาจารย์ประสิทธิ์ก็บอกว่าให้ใช้วิธีที่ ไม่ต้องลงไปที่ท้องก็ได้เพราะว่าคงหายใจละเอียดและเบามากแล้วเราจะจับลมไม่ได้ ให้ไปที่ตรงจุดนี้จุดนี้จุดนี้โอ้โหแบบดีมากเลยค่ะแล้วแบบมันพัฒนาค่ะมัน เป็นการกำหนดจุดแทนซึ่งแก้ไปทีละจุดทีละจุดซึ่งมีอีกมากมายที่ต้องแก้แต่ว่าด้วยเวลาที่มีน้อยนะคะแล้วกับการเดินจงกรมค่ะแม่ชี นิชาพัฒน์ก็สอนแบบ เข้มเขี้ยวมากเลยเพราะว่า จังหวะ1จังหวะ2ข้ามไปเลยนะคะแม่ชีขาหนูอยาก ทราบ3 4 <laughs> คือมีเวลาน้อยเก็บให้เต็มที่ ท่านก็สอน3พอท่านจะสอน4ท่านก็บอกว่าเอาประคองประคองก่อนนะเอามือประคองก่อนเพราะเดี๋ยวจะเซจะล้มอะไรเงี้ยคือหนูรู้สึกว่าการเรียนวิปัสสนาหรือว่าการเดินจงกรมหรือนั่งสมาธิไม่ว่าสมถะหรือวิปัสสนาต้องมีครูบาอาจารย์แล้วก็รู้สึกภูมิใจที่เรามาที่นี่ที่วัดลำเปิงเนี่ยเราได้ครูบาอาจารย์ที่ดีมากๆค่ะถึงว่ามาน้อยเนี่ยแต่ถ้าเราสามารถเก็บเกี่ยวแล้วตั้งใจจริงๆเนี่ยเราจะได้รับความรู้ทางด้านนี้เยอะมากค่ะท่าน หลังจากที่ปฏิบัติธรรม3 วันแล้วกันนะคะได้อะไรจากการปฏิบัติคือ อย่างแรกเลยเนี่ยคือนุชต้องยอมรับว่านุชไม่เคยปฏิบัติทางนี้ สิ่งที่ได้รับก็คือว่าความรู้ที่เพิ่มเติมมาหลังจากที่เราเคยปฏิบัติ ทางอื่นมาค่ะ ซึ่งไม่ว่าปฏิบัติทางไหนเนี่ยเราก็รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะไปทางเดียวกัน อยู่ในหมวดของจิตและกาย ไม่ว่าจะทำยังไงก็ตามแต่เพียงแต่ว่าการปฏิบัติทางนี้เราได้อะไร3วันที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่นุชคิดว่าไม่ใช่นุชคนเดียวนะคะนุชคิดว่าสิ่งที่น้องๆได้หรือว่าพอหลังจากที่เราสึกออกไปแล้วเนี่ย มีน้องๆหลายคนที่ออกไปพร้อมกันเนี่ยเขาก็จะเหมือนนุชเลยที่ออกจากวัดนี้นะคะ คือสิ่งที่ได้ก็คือแน่นอนเลยคือเราอิ่มเอิบ สิ่งนั้นเราต้องได้ แล้วก็มีความสุขมีนู่นนี่นั่น แต่ของนุชเนี่ยอาจจะแปลกกว่าคนอื่น คือนุชเนี่ย ขอโทษนะคะนุชปวดสะโพกขาขวา <laughs> คือสิ่งที่ได้จากการปฏิบัติคือ นุชไม่ปวดหลัง นุชไม่ปวดสะโพก นุชไม่ปวดเข่า ดูโหยตายแล้วทำไม มหัศจรรย์แบบนี้อ่ะมันไม่ใช่วิทยามันไม่ใช่แบบไสยศาสตร์ มันเป็นวิทยาศาสตร์หรือเปล่า หรือว่าจากการปฏิบัติทำไมทำให้ร่างกายเราเป็นแบบนี้ ก็ไปนอนคิดดูนะคะวันแรกก็ยังเจ็บอยู่บ้างวันที่2ไม่เจ็บวันที่3นี่ไม่เจ็บเลย พอจะออกจากวัดรู้สึกเอ๊ะทำไมเราจริงๆเราต้องไปหาหมอทุกอาทิตย์เลยนะ แล้วทำไมเราออกจาก มาอยู่ที่นี่3วันเราไม่ได้คิดถึงหมอกายภาพเลย สิ่งที่ได้จากการปฏิบัติก็คือว่าหนึ่งร่างกายแน่ๆเลยนะคะสำหรับนุชนะคะ จิตใจไม่ต้องพูดถึงเรารู้สึกว่าเราอิ่มเอิบละเราปิติละแต่ร่างกายเนี่ยเราบังคับเขาไม่ได้ ที่บอกว่ากายกับจิตเราบังคับไม่ได้เลยแต่ทำไมการปฏิบัติถึงทำให้ร่างกายหาย คือทำให้ขาเราเดินได้ นุชก็เลยรู้สึกว่ามันเกี่ยวกับการเดินจงกรมเพราะนุชไม่เคยเดินจงกรมเลยพอเราเดินจงกรมแล้วลักษณะของการที่เรามีสติอยู่กับเท้าที่ยกขึ้นมาและกับการที่เราทรงตัวที่จะไปข้างหน้าได้เนี่ยทำให้กระดูกสันหลังของเราเนี่ยอยู่ในแนว ค่ะสมดุลอยู่ในแนวตรงและขาที่เราก้าวเดินไปเนี่ยมันจะทำให้เราจะต้องแบบเหมือนบังคับที่ เราต้องช้าตามที่เราภาวนาใช่ไหมคะสมมติแล้วยิ่งระยะ4เนี่ยหรือว่าแก้การปวดขาของนุช <laughs> ขอประทานโทษนะคะคือระยะ4เนี่ยพอยกส้นหนอปั๊บ ยกหนอ เนี่ยมันจะต้องใช้แบบจังหวะที่ช้าลงไปมากๆค่ะท่านนุชก็เลยรู้สึกว่าเพราะระยะ4หรือเปล่าที่ทำให้เราเนี่ย เป็นการสมดุลร่างกายทั้งตัวแล้วจิตเราเนี่ยอยู่ที่เท้าอยู่ที่ส้นอยู่การจังหวะเนี่ย คือมันเหมือนมันมีพลังที่ทำให้เราแบบไปข้างหน้าแล้วมันก็อาจจะทำให้ร่างกายเนี่ยเยียวยาตัวเองอันนี้นะคะสิ่งที่ได้นอกจากร่างกายแล้วก็จิตใจคือในเรื่องของความก้าวหน้าเรื่องของการปฏิบัติเนี่ยก็อาจจะน้อยหน่อยแต่ในเรื่องของร่างกายเนี่ย โอเคเลยนะคะคือดีขึ้นมากๆแล้วก็เรื่องของ ระบบ ความคิดเราอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนกับค่อยๆเรียงลำดับอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากออกไปแล้วใช่ไหมคะ ครั้งแรกเลยคืนแรกต้องไปเดินจงกรมกับนั่งสมาธิก่อน เพราะว่าเหมือนกับว่าเราเสพติดแล้วเรารู้สึกว่าดีกับร่างกายเรานะคะ แล้วก็นอกนั้นก็คือเรา ไอ้สติเนี่ยมันเหมือนจะหลุดตลอด เราก็คอยคิดว่า เอ้ยไม่ได้ละเราเพิ่งออกมาจากวัดนะ <laughs> เราต้องมีสตินิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าจะทำอะไรเรียงลำดับเราก็เริ่มจะเรียงลำดับ1 2 3แล้วก็เราก็ต้องพัฒนาจาก การเดินจงกรมเนี่ยค่ะคือเราอย่าทิ้งคือบางทีปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยกลับบ้านแล้วก็ทิ้งอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ มันก็เหมือนเริ่มต้นใหม่ มันก็เหมือนศูนย์เหมือนศูนย์ก็เลยคิดว่าเราจะต้องศูนย์ไม่ได้เหมือนกับว่าเราขึ้น รถเมล์หรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยเราขึ้นไปแล้วเราลงป้ายไป <laughs> ขึ้นใหม่เงี้ยก็คือเราก็ต้องแบบนั่งไปเรื่อยๆหรือว่าขับรถไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะไปเจอเส้นทางที่เราจะอยากจะเจอเองไม่ว่าจะเส้นทางไหนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้เรื่องของคือได้เรื่องของการระลึกถึงที่นี่ว่าอยู่ที่เนี่ย3 วันเนี่ย อันนี้แบบอยากจะชวนทุกคนมาปฏิบัตินะคะ3 วัน 5 วัน 10 วันเนี่ย มันจะได้เรื่องของแบบว่าเพราะว่าได้ถือศีล8ด้วยใช่ไหมคะพอเรากลับบ้านไปปุ๊บ เราก็อาจจะได้แค่ศีล5หรืออาจจะไม่ครบแต่ที่นี่ศีล8เนี่ย ดีมากเลยอ่ะได้ทั้งถือศีลอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ปฏิบัติได้ภาวนาได้ครบอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นเป็นสิ่งที่เรานั่งนำไปใช้ซึ่งมันอาจจะกระท่อนกระแท่นเนื่องจากว่าไม่เหมือนอยู่ในวัดเพราะฉะนั้นการอยู่ในวัด ดีที่สุดอะค่ะอยากให้มาปฏิบัติกันในวัด มากๆค่ะ คือหนูว่าการปฏิบัติธรรมในวัดเนี่ยศีล5เนี่ยค่อนข้างจะรักษาง่ายเนื่องจากศีล5ไม่มีตัวกระทำบุคคลที่2ที่เราต้องแบบสัตว์ต้องไปฆ่ายุงต้องไปมันไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องมีใครให้โกหกไม่ต้องมีใครให้แบบว่าไปรักเขาแย่งสามีเขาไม่ต้องมีใครไม่ต้องมีใครมีของมาวางแล้วเราต้องขโมย <laughs> คือมันไม่มีอะไรเลยในวัดอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็กินไม่ได้แต่พอศีล8ปั๊บเราจะรู้สึกว่าโอ้โหมันอยู่กับตัวเราเหมือนเรามาว่าเราต้องตั้งอุ้ยศีล8เราจะต้องแบบไม่ทานอะไรหอมๆนะ <laughs> อุ้ย เหมือนเราต้องอยู่กับตัวเองอีก3ข้อเราต้องแบบไม่ฟังนู่นฟังนี่เราต้องไม่กินอาหารตอนกลางคืนคืออยู่3ข้อนั้นตัวเราล้วนๆคือหนูนั่งพิจารณาตอนกลางคืนนะเอ้ยศีล8คืออะไรแล้วเราจะต้องทำอะไรนะเนี่ยอ๋อมันคือการอยู่กับตัวเองอีก3ข้อมันคือการห้ามตัวเองแต่ศีล5เนี่ยมันคือต้องมี เราต้องไปกระทำกับใครหรือมีตัวหนึ่งตัวใดที่มาเชื่อมโยงเหมือนกับว่า องค์ประกอบมันครบอะค่ะมีประธานกรรมกริยาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเซนเทนมันครบอะแต่อันนี้แบบอุ๊ย ยากละยากละคือแบบว่าอันนี้แบบอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยก็เลยแบบดีมากเพราะหนูก็ไม่ค่อยถือศีล8นะคะส่วนใหญ่ปฏิบัติธรรมก็จะไม่ได้บวชไม่ได้ถือศีล8ก็รู้สึกว่าดีแล้วได้สวดมนต์อีกแล้วได้นั่งสมาธินั่งได้ภาวนาก็รู้สึกว่าครบอะค่ะ คือเวลาเราทุกข์เราอย่าเพิ่งมาวัดนะคะสำหรับตัวนุชเองนะคะคือถ้าทุกข์แล้วเนี่ยเราจะเหมือนมันมีอะไรบังเราใจเราไม่เปิดแต่ถ้าเรารู้สึกว่า เอ๊ะ มาด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่เนี่ย แต่ถ้าเราอยากมาก็มาเลยนะคะแล้วก็ข้ามความทุกข์นั้นมาก่อนเราทิ้งไว้ก่อนเหมือนแบบ ความทุกข์เนี่ยเราแยกไว้ก่อนเห็นวัดแล้วแบบอ่ะมาก่อนแต่เราอย่าไปหวังว่ามาแล้วว่าเราจะหายทุกข์หรือว่าเราจะดีขึ้นหรือเราจะบางคนจะมาแก้บนจะมาอะไรเงี้ยคือเราให้รู้สึกว่าเรามาเพื่อเรามาเรียนรู้เพราะว่าการเรียนรู้สำคัญที่สุดนะคะการเข้าใจพระพุทธศาสนาอยู่ที่การฝึกฝนตัวเองแล้วก็เรียนรู้และการเรียนรู้ในพระพุทธศาสนาเนี่ยสนุกนะคะคือถ้าคนเปิดรับเนี่ยอย่างที่นุชบอกหรือว่าอย่างที่พี่บอกนะคะว่าเข้ามารู้ประวัติของวัดร่ำเปิงมีพระอาจารย์มีท่านแม่ชีคอยอบรมสั่งสอน มันจิตเรามันจะเปิดกว้างแล้วเราก็อยู่เราจะรู้สึกว่าเราได้รับอะไรที่ดีๆเยอะมากมีโอกาสแค่3วันก็ต้องเข้ามาในวัดนะคะแล้วก็ต้องมาปฏิบัติธรรมที่นี่เพราะว่ามีประวัติศาสตร์ของวัดยาวนานมีสถานที่ที่สัปปายะมากที่ทำให้เราเนี่ยจิตเราไม่กวัดแกว่งแล้วรู้สึก และสำคัญที่สุดก็คือมีพระธาตุอยู่อย่างเงี้ยนะคะเรามีอะไรที่หน่วงเหนี่ยวเราไว้อย่างเงี้ยค่ะก็ขอให้ลองมาเดินเล่นก่อน <laughs> ที่จะตัดสินใจปฏิบัติแล้วก็ถ้ามีความสุขแล้วก็เข้ามาก็ จะเปิดรับได้มากกว่าที่จะทุกข์มากแต่ถ้าทุกข์มากก็กองไว้ก่อนแล้วก็เข้ามาอีกทีค่ะ ค่ะ